เรื่องราวดีๆแบบนี้ติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ3นาทีกับอัยการแผ่นดินค่ะ เรื่องนี้ค่ะตำรวจระยองไปตามรวบหนึ่งในคนร้ายข้ามชาติที่ไปก่อเหตุงัดตู้ ATM 2 จุดในปลวกแดงกวาดเงินไปได้ 1,600,000 บาทขณะที่อีกคนหนีออกนอกประเทศพร้อมกับเงินตำรวจก็เร่งล่าตัวเพื่อที่จะนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรปลวกแดงจังหวัดระยองสามารถจับกุมผู้ต้องหาคดีงัดตู้ ATM ธนาคารจำนวน 2 จุดในพื้นที่อำเภอปลวกแดงได้แล้ว 1 รายก็คือนายสุริวรรณอินทวงศ์ชาวลาวสัญชาติอเมริกันนะคะพร้อมกับของกลางเงินสดจำนวน 200,000 บาทไขควงไฟส่องสว่าง LED ประแจรองเท้าสีดำกระเป๋าสะพายถุงดำรถยนต์เก๋งสีขาวทะเบียนกรุงเทพมหานครแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุ เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงราวๆ 4:25 น.ของวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยนายสุริวรรณไปร่วมกับชายสัญชาติบัลแกเรียก่อเหตุงัดตู้ ATM หน้าร้านมินิมาร์ทบิ๊กซีและร้าน CJ ซอยมาบยางพร 22 ตำบลมาบยางพร ได้เงินไปกว่า 1,600,000 บาทนะคะ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็พบรถยนต์ต้องสงสัยขับเข้ามาในจุดเกิดเหตุก่อนที่จะลงมือจึงมีการเร่งสืบสวนจนพบว่าคนร้ายพักอยู่ในคอนโดแห่งหนึ่งในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีแล้วก็สามารถจับกุมตัวนายสุริวัลได้พร้อมกับผู้ร่วมก่อเหตุชาวบัลแกเรียมีการหลบหนีออกนอกประเทศภายในวันเดียวกันโดยมีการโอนเงินจำนวน 1,400,000 บาทเข้าบัญชีที่บัลแกเรียนะคะ ซึ่งตำรวจยังไม่มีการปักใจเชื่อแล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเงินดังกล่าวเนี่ยถูกซุกซ่อนไว้ที่ไหน นอกจากนี้ยังพบว่าคืนวันเดียวกันผู้ต้องหาทั้งสองรายพยายามก่อเหตุงัดตู้ ATM อีกจุดหนึ่งในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีแต่ว่าไม่ได้เงินไปนะคะ เบื้องต้นแจ้งข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยทำลายสิ่งกีดขวางใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกในการกระทำผิดหรือหลบหนีการจับกุมพร้อมกับส่งตัวดำเนินคดีรวมถึงมีการประสานสถานทูตบัลแกเรียให้ติดตามจับกุมผู้ต้องหาหลบหนีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ